ฟาบินโญ่คุมหลังคาดการณ์11ตัวจริง Liverpool เยือนอาแจ็ก คล็อปเหน็บคาร่าคิดแบบนี้ถึงไม่มีโอกาสทำงานคุมทีม และสุดท้าย Liverpool ไร้ฟันไดเจียโก้มีซาร่านำสามหน้าซัดถิ่นอาแจ็กศึกแชมเปี้ยนลีก
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันที่ทางหงส์แดง Liverpool ทีมแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ต้องเจอวิกฤตหนักนะผมเรื่องขุมกำลังนักเตะโดยเฉพาะแนวรับที่ขาดทั้งเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็โชแอล มาติฟส่วนแดนกลางก็จะไม่มีชิโก้ อัลคันตาร่าขณะที่นายประตูมือหนึ่งอย่างอลิซงเบเกอร์ก็ยังไม่ฟิตซึ่งทำเอากุนซือเจอร์เก้นคล็อปปวดหัวเลยทีเดียวในการจัดทัพสำหรับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีนัดแรกที่มีคิวบุกไปเยือนอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยอดทีมแดนกังหันลมในคืนวันนี้และนี่คือโฉมหน้า 11 ผู้เล่น Liverpool ในระบบ 4-3-3 ที่คาดกันว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมที่โยฮันครัมป์อารีนานั่นเอง เริ่มจากผู้รักษาประตูอาเดียนอีกแล้วครับท่าน ต่อให้ฟอร์มยังเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ยังไงซะอาเดียนคนนี้ก็ยังคงได้รับโอกาสให้ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงกันต่อไปตราบใดที่อลิซงเบเกอร์ยังไม่สมบูรณ์แบบ จะมาก็จะเป็นแบ็คขวาเทรนิสเดอร์อาร์โน โดยการที่สภาพร่างกายพร้อมลุยไม่มีปัญหากับการสตาร์ทเป็นตัวจริงทางแบ็คขวาถึงแม้ว่าเกมรับยังไม่ค่อยชัวร์สักเท่าไหร่นักแต่การเติมเกมรุกและก็ลูกครอสนั้นยังคงเป็นอาวุธเด็ดที่พร้อมเล่นงานเจ้าถิ่นอยู่เสมอ ต่อมาเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นฟาบินโญ่แน่นอนว่านะฮะการขาดหายไปของฟันไดและก็มาติฟนั้นทำให้กองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนอย่างฟาบินโญ่เนี่ยจะเป็นต้องถอยลงมายืนเป็นปราการหลังตัวกลาง เซนเตอร์แบ็กอีกคนหนึ่งก็จะเป็นโจโกเมสนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับทางโกเมสนะผมที่ได้พิสูจน์ความยอดเยี่ยมของตนเองยามที่ไม่มีลูกพี่ใหญ่อย่างฟันไดส์คอยช่วยงานเพราะเกมนี้น่าเจอบททดสอบที่หนักเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็นแบ็กซ้ายแอนดี้โรเบอร์สัน โดยร็อบโบคนนี้ครองตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงกันต่อไปในสภาพที่ร่างกายนั้นพร้อมสมบูรณ์แบบแล้ว มิดฟิลด์ตัวรับจอร์แดนฮานเดอร์สันโดยการที่ทางเทียโก้มีปัญหาการบาดเจ็บและก็ฟามินโญ่ต้องลงไปยืนคุมแดนหลังทำให้เกมนี้กัปตันเฮนโดเนี่ยน่าจะได้รับบทบาทเป็นมิดฟิลด์ตัวรับก่อนที่บอลจะมาถึงกองหลัง ต่อมาก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนาบีเกอิต้าโดยเทียโก้และก็อเล็กออกเล็กแชมเบอร์เลนนั้นต่างมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะฮะทำให้เกอิต้าคนนี้มีลุ้นที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้แต่จอมเก๋าอย่างเจมิเนอร์ก็มีลุ้นเบียดชื่อนะฮะเป็น 11 คนแรกเช่นกัน มิดฟิลด์ตัวกลางคนต่อมาก็จะเป็นจอร์จินโญ่ไวดุมเกมนี้ไวดุมนั้นได้สตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างไม่ต้องสงสัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการเจอกับทีมดัชแบบนี้ประสบการณ์ของเขาน่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อย จะมาปีกขวาก็จะเป็น Mohamed Salah โดยกันที่บังโมนะผมถือเป็นตัวจริงอย่างอัตโนมัตินะฮะ แถมซีซั่นนี้ฟอร์มแรงตั้งแต่หัววัน หลังกดไปแล้ว 6 ประตูจากการลงเล่นเกมลีกทั้งหมด 5 นัดแรก ต่อมาก็จะเป็นปีกซ้ายซาดิโอมาเน่ ถือเป็นว่าอีกคนหนึ่งนะผมตัวรุกที่ทาง Liverpool นั้นขาดไม่ได้เลยนะฮะ แถมฟอร์มก็ฮอตไม่แพ้ซาร่า และแน่นอนว่ามาเน่คนนี้จะได้ลงป่วนแนวรับของอาแจ็คตั้งแต่วินาทีแรก 1,000,000% และต่อมานะผมก็จะเป็นกองหน้านะฮะ คนสุดท้ายก็จะเป็นโรเบโต ฟิเมโน ถึงแม้ว่าบ๊อบบี้ของเรานั้นยังคงคอนเซปต์กองหน้าสายเปย์จ่ายอย่างเดียวไม่เน้นยิง แต่ตำแหน่งตัวจริงในบทบาทนี้ยังไงก็ต้องยกให้กับเขา เพราะเป็นคนที่เล่นได้เข้าขาและก็รู้ใจกับซาร่าและก็มาเน่ ถึงแม้ว่าซีซั่นนี้มีสถิติ0ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 6 นัดก็ตามแต่ เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือ Liverpool เหน็บแนมเจมี่คาร์เรเกอร์มาว่าแสดงความคิดเห็นผิดๆนะจะทำให้เป็นเหตุผลที่ทำให้คาร์เรเกอร์นั้นไม่มีโอกาสมาทำงานคุมทีม หลังจากที่ทางคาร์เรเกอร์เหมือนกับว่าจะเคยบอกว่าหงส์แดงนั้นทำพลาดที่ไม่เสริมทัพในตำแหน่งกองหลังในตลาดรอบล่าสุดนี้ โดยกันที่ทางเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหน็บเจมี่คาร์เรเกอร์อดีตยอดกองหลังของทีมที่เหมือนจะเคยตำหนิว่าทำพลาดนะฮะไม่ยอมซื้อเซนเตอร์แบ็กอาชีพในตลาดการเสริมทัพรอบล่าสุดนี้ โดยก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเริ่มต้นขึ้น Liverpool นั้นตัดสินใจปล่อยยันรับเล่นให้กับทางเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแต่ก็ไม่ได้ซื้อใครมาแทนเลย จนทำให้ทางเซนเตอร์แบ็กอาชีพที่มีประสบการณ์ระดับการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แบบต่อเนื่องเนี่ยก็เหลือเพียงแค่3คนเท่านั้นก็ได้แก่เฟอร์จิล ฟันไดค์ โจโกเมส และก็โชเอลมาติฟซึ่งเมื่อไม่นานมานี้หงแดงก็ได้รับข่าวร้ายนะฮะเมื่อฟันไดมีอาการเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกจะต้องหมดสิทธิ์ลงเล่นเป็นเวลานานแถมเลวร้ายที่สุดก็อาจจะเป็นถึงขั้นต้องพักทั้งฤดูกาลก็ว่ากันไป โดยเรื่องดังกล่าวทำให้ไม่นานมานี้ทางคาร์เรเกอร์กล่าวมาว่าระหว่างการทำหน้าที่กูรูของสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของเมืองผู้ดีมาว่าที่จริงแล้วเนี่ยแผงหลังของทาง Liverpool ก็เต็มไปด้วยความน่ากังขามาตั้งแต่ก่อนเปิดซีซั่นแล้วเพราะแม้ว่าฟันไดจะเป็นยอดกองหลังแต่รายของมาติฟเนี่ยมักได้รับบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งส่วนโกเมสก็ยังดูฟอร์มไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นักพร้อมกระตุ้นให้กับอดีตทีมของตนต้องเลื่อนนะฮะมาปิดดีลกับกองหลังที่เป็นแข้งเป้าหมายของทีมตั้งแต่วันแรกของตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 ในช่วงเดือนมกราคมนี้ให้จงได้ไม่ใช่รอไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเอง โดยคล็อปได้เผยต่อไปว่าตอนแรกนั้นเราลงเล่นฤดูกาลนี้โดยที่มีเซนเตอร์แบ็กให้ใช้งานถึง3คนแถมยังมีฟาบินโญ่เป็นอะไรตำแหน่งนี้รวมถึงมีดาวรุ่งบางคนที่สามารถลงเล่นให้กับทีมได้ด้วยมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะที่ทีมของคุณจะมีเซนเตอร์แบ็กระดับโลกอยู่ในทีมถึง4คนถ้าเกิดมีใครบอกว่าเราทำพลาดอย่างเช่นเจมี่คาร์เรเกอร์ที่พูดไปก่อนหน้านี้แล้วล่ะก็ผมก็คิดว่านั่นคงจะเป็นหนึ่งในอีกไม่กี่เหตุผลที่ทำให้คนแบบนั้นไม่ได้ทำงานงานนี้หลังจากเขาพูดแบบนั้นคาร์เรเกอร์ก็ชี้แจงทางทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตมาว่า ตนเนี่ยไม่เคยตำหนิครอปเลยนะว่าทำพลาดที่ไม่ได้ซื้อกองหลังในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยเขาได้บอกว่าในฤดูกาลนี้ยังไม่เคยพูดแม้แต่ครั้งเดียวบอกว่าครอปเนี่ยทำพลาดที่ไม่ได้เซ็นเตอร์แบ็กด้วยเหตุผลบางอย่างตามที่เขาได้กล่าวอ้างเลยนะ หงส์แดง Liverpool จะไม่มีเฟอร์จิล ฟานไดค์กับทางเทโก้อันคันตาร่า2ตัวจักรสำคัญที่มีอาการบาดเจ็บขณะที่ทาง Mohamed Salah ยังคงเป็นแกนหลักนำ3แผงหลังล่าสกอร์เช่นเคยซึ่งเกมต้องบุกไปยังถิ่นอาแจ็กในวันนี้นะฮะในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลา 2:00 เป็นต้นไป โดยกันที่ทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเปิดบ้านถล่มเอาชนะฮีโรวีนไป 5-1 ในเกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ 17 ตุลาคมที่ผ่านมาทำให้เจ้าบ้านคว้าชัยได้ถึง 4 จากทั้งหมด 5 นัดหลังสุด ซึ่งเอริกเทนฮากกุนซือของทีมไม่มีปัญหานักเตะได้รับอาการบาดเจ็บและจะได้ตัวควินซี่ โปรเมสและก็แอนโทนีสองนักเตะแดนหน้ากลับมาสู่ทีมตัวจริงกันอีกครั้งหลังทั้งคู่ได้พักในเกมที่แล้ว โดยมีดูซานไทดิชดาวเตะทีมชาติเซอร์เบียยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าหลังจากที่ทางอดีตแข้งเซาแธมป์ตันลงสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้ว 18 เกมยิงได้ทั้งหมด 13 ประตูซึ่งเป็นสถิติมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นของเจ้าถิ่นส่วนตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นหน้าที่ขององเดรโอนาน่านักทวารฝีมือดีชาวแคเมรูนนั่นเอง ขณะที่แกนหลักรายอื่นนะผมไม่ว่าจะเป็นดาเลบริน นิโคลัส ตายาฟิโก จาวี่คาเซนและก็ดาวิดเนเรสพร้อมลงสนามในค่ำคืนนี้ ส่วนทางฝั่ง Liverpool นั้นงานนี้บุกไปเสมอกับทางเอเวอร์ตัน 2-2 ในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ทำให้หงแดงไม่ชนะใครมาแล้ว3นัดติดต่อกันรวมทุกรายการ สภาพทีมตอนนี้แน่นอนว่าเจเกนคล็อปกุนซือชาวเยอรมันจะไม่สามารถใช้งานเฟอร์จิล ฟานไดค์ที่ต้องขึ้นเขียงผ่าเอ็นหัวเข่าหลังเซนเตอร์แบ็กทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้มีปัญหาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกขาดจากเกมที่แล้วจนเล่นต่อไม่ไหวและก็ต้องเปลี่ยนไปให้กับโจโกเมสลงสนามแทนนั่นเองเช่นเดียวกับทางเชโกอันคันตาร่าก็จะพลาดนะฮะลงสนามช่วยทีมด้วยเช่นกันหลังโดนโรคเดี้ยงบริเวณหัวเข่าเล่นงานจากจังหวะที่ปะทะกระชางริชาร์ลิซอนจนผู้ตัดสินต้องควักใบแดงไล่ดาวยิงเลือดแซมบ้าคนนั้นออกจากสนามไป นอกจากนี้โชเอลมาติฟต้องเข้ารับการตรวจสแกนอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อถึงแม้ว่ากองหลังทีมชาติแคเมรูนรายนี้จะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักอะไรมากมายก็ตามแต่ก็ต้องลุ้นมาว่าอดีตแข้งชาเก้04จะฟิตทันลงสนามในเกมนี้หรือไม่หากไม่ทันนายใหญ่เลือดเบียร์อาจจะถอยฟาบินโญ่ลงมาเล่นยืนตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแทนก็เป็นได้ ทั้งนี้อาริซงเบเกอร์และก็อเล็กออกเล็กเชมเบเรนยังคงต้องพักรักษาอาการจากอาการบาดเจ็บถึงแม้ว่าในรายแรกจะกลับมาเฝ้าเสาได้ก่อนจะสิ้นเดือนนี้แต่ในรายหลังเนี่ยยังคงต้องพักอีกนานเลยแต่ก็มีข่าวดีมาว่านาบีเคอิต้ากลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วหลังผลการติดเชื้อโควิด-19 รอบ 2 นั้นเป็นลบ ส่วนการคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้นะฮะของทางฝั่งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั้นก็จะได้แก่อังเดรโอนาน่านูแซมาซาราอุย แปรชูดาเร่บริน นิโคลัส ตายาฟิโก จาวี คาสัน โมฮัมเหม็ด ดูดาส ควินซี่ โปรแมส ดาวิด เนเรส ดูซาน ทาดิส และก็แอนโทนีนะครับ ส่วนว่าฝั่งทาง Liverpool นั้นก็จะมี อาเดรียน เทรนิสเดอร์ อาโน ฟาบินโย โจโกเมส อันดูโรเบอร์สัน นาวีเคอิสตา จอแดน แฮนเดอร์สัน จอร์จินโย ไวดุม Mohamed Salah โรเบโต ฟิมิโน และก็ซาดิโอ มาเน่นะครับ ก็ฝากติดตามกันนะฮะในค่ำคืนนี้เวลาตี 2เป็นต้นไป Liverpool ต้องเจอกับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่บ้านของอาแจ็กซ์นั่นเอง และข่าว Liverpool ก็จบเพียงเท่านี้นะผมในวันนี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนนะครับ